จากใจคนใช้เบนซินจะถามต่อให้นะคะคุณผู้ชม
อืม
จะถามไปเรื่อยๆสักพักถ้าเหนื่อยก็อายก็จะเลิกไปเอง
เราจะเลิกเอง
<laughs> เราก็จะเขินไปเอง
ครับ
เออถามไปแล้วมันก็จะเงียบๆนิดหนึ่งนะคะ
ครับ
อ่ะพูดถึงเรื่องราวเห็นในแวดวงการเมืองแบบนี้ดูเรื่องคุณทักษิณหน่อยไหมคะ
เออ
หายไปนานนะหายไปหลังจากที่เข้าไปพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจเนี่ยคุณผู้ชมไม่มีข่าวคราวเลยว่ารักษาเป็นยังไงอาการดีขึ้นไหมที่บอกว่าอาการหนักอยู่นะในวันที่ย้ายเข้าไปวันนี้ก็ยังไม่มีความคืบหน้าอะไรออกมาแต่ว่าสิ่งที่คืบหน้าออกมาล่าสุดเนี่ยมีการออกมาเปิดเผยนะคะว่าคุณทักษิณคดีความที่พูดถึงกันไปพี่ต้นก็เคยเอามาบอกแล้วว่าเหลืออะไรอยู่บ้างมันยังมีค้างอยู่อีกหนึ่งคดีแล้วเป็นคดีใหญ่ด้วยค่ะ โดยพลตำรวจตรีอาทิตย์พงศิวาภัยนะคะผู้บังคับการ
สนับสนุนโดย ปุ๋ยตรากระต่าย ปุ๋ยอันดับหนึ่งในใจชาวสวนชัวร์เดะเดะบริษัทอ m มาโดกรุ๊ปจำกัด ฟาร์มเฮาส์โดนัทเค้กความสุขของเบลล่า ไทยเดทพื้นที่ของเด็ดของคนไทยที่ พี ที ที Station ทั่วประเทศ Toyota Fortuner Signature of Excellence
หกนาฬิกาสามสิบสี่นาทีต่อที่หน้าจอทีวีฮะคดีของกำนันนกเหมือนพกเงื่อนเพียบเลยครับจับอะไรก็มีความประหลาดประหลาดจะแตะอะไรก็กลัวว่าเดี๋ยวจะไปกระทบถึงดวงดาวเหตุการณ์นี้เมื่อวานเนี้ยวันก่อนแล้วนะบิ๊กโจ๊กบิ๊กโจ๊กเนี่ยเหมือนโดนตัดตอนโยกบิ๊กโจ๊กออกจากคดีของกำนันนกคนก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าอันนี้มันคือตอใช่ไหมเราเจอตอบิ๊กโจ๊กเจอตอหรือคนที่รอดูคดีนี้อาจจะอยากดูคดีแบบลึกสุดๆไปไปมาคนที่เป็นเหมือนพระเอกอะพระเอกของงานนี้ปลิวไปแล้วพอปลิวไปแล้วก็เลยมองว่าคดีของกำนันนกนี่พกความประหลาดประหลาดเกิดขึ้นมากเหลือเกินครับแล้วตอนนี้บิ๊กโจ๊กบินไป
ค่ะ ทั้งมวลนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการย้ายกันแบบฟ้าผ่า
ใช่ฮะ
เออคำพูดที่ดูเหมือนไม่ค่อยตรงกันของเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วรวมไปถึงพยานหลักฐานต่างๆด้วยกลัวใจเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าแต่ละคนที่เข้ามาให้ปากคำเพิ่มเติม
ครับ
ไม่พูดอะไรเลยไม่พูดจนกลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ยหลายคนคิดว่าอืมสายนกมันแข็งจริงเนาะเพราะว่าไม่มีใครพูดอะไรเลยลูกน้องของกำนันนกแต่ละคนเงียบเหมือนปากโดนเย็บเลยค่ะ
นะฮะ
บ้านและสวนแฟร์ Living Festival งานแฟร์ที่รวมของแต่งบ้านเยอะที่สุดวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม ถึง ห้า พฤศจิกายนนี้ที่ Impact เมืองทองธานี จองบูธโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง เก้า เจ็ด แปด สาม หนึ่ง ศูนย์
ปวดหัวเบลล่าพารา ปวดประจำเดือนเบลล่าพารา ปวดหลังเบลล่าพาราปวดหัวปวดหลังปวดฟันปวดข้อปวดกล้ามเนื้อปวดประจำเดือนปวดเมื่อยจากไข้หวัด
เบลล่าพาราลดไข้บรรเทาอาการปวดทั้งเจ็ด
ปวดเมื่อไหร่เบลล่าพารา ยาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้พาราเซตามอลห้าร้อยมิลลิกรัมจากอินเตอร์ฟาร์มาอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
เพราะลูกสำคัญที่หนึ่งเสมอ กี้เลือก ไฮ คิว วัน Plus Super Gold หนึ่งเดียวที่มีซินไบโอติกเอกสิทธิ์เฉพาะและมี ดี เอช เอ ให้เขาเผชิญทุกความท้าทาย กี้มั่นใจ ไฮ คิว วัน Plus Super Gold
เพื่อนที่คอยช่วยบรรเทา ยาดมตราถ้วยทองกลิ่นลาเวนเดอร์ เพื่อนที่พร้อมไปไหนไปกัน ยาดมตราถ้วยทองกลิ่นเลมอน เพื่อนคู่ตัวยาดมคู่ใจ ยาดมตราถ้วยทองกลิ่นลาเวนเดอร์และกลิ่นเลมอน
ซีรีแลคจูเนียร์ ห้าสารอาหารจากซีรีแลคจูเนียร์
มีห้าสารอาหารสำคัญ
รู้ไหม การลดเสียงในโฆษณา ช่วย save หูคุณได้ และรู้ใจก็ช่วย save คุณ เพราะไม่มีคู่กรณีก็เคลมได้ รู้ใจ save ค่าประกันภัยของคุณสูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์
ใหม่เมจิกฟาร์มเฟรชเยลลี่อร่อยเขียวสนุก เยลลี่มะพร้าวและเฉาก๊วย ลองเลย
ใช้เทพไทยแล้วรู้สึกยังไงครับ
ไม่เคยใช้ยาสีฟันสมุนไพรค่ะ คิดว่ามันคงแปลกๆไม่เหมาะกับเรา แต่ว่าพอได้ลองใช้เทพไทยเนี่ยอุ้ยใช้ง่ายรสดีไม่เฝื่อน ปากสะอาดมาก
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียว ปากสะอาด
หลอดหนึ่งใช้ได้ตั้งนาน ไม่แพงค่ะ
ที่สุดของผม Nescafe Gold Crema
กาแฟผงละเอียดสีทอง หอม นุ่ม ละมุน ไม่เหมือนใคร
ถ้าหมอบอกทำได้แค่ไหนเราก็จะสู้แค่นั้นถึงเปอร์เซ็นต์มันจะไม่มีเราก็จะสู้ ความหวังของแม่ทุกคนก็น่าจะคิดว่า ถ้าลูกคลอดออกมาครบสามสิบสองประการเนี่ยคือดีที่สุดหวังให้เขาแข็งแรง แค่นั้น
และมีวันต่อไป
ซีรีแลคจูเนียร์ ห้าสารอาหารจากซีรีแลคจูเนียร์
มีห้าสารอาหารสำคัญ
ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน แก้ท้องอืด แก้ปวดท้อง แก้ท้องเสีย ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบินฝาเขียว อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
เฮโมวิตโก มีวิตามินและเกลือแร่รวม สิบห้า ชนิด ยาบำรุงร่างกายเฮโมวิตโกวันละ หนึ่งเม็ด อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ใหม่เมจิกฟาร์มเฟรชเยลลี่อร่อยเขียวสนุก เยลลี่มะพร้าวและเฉาก๊วย ลองเลย
มาเล่นซ่อนหากัน อยู่ไหนนะ หาไม่เจอ โอ้ป่วยอีกแล้ว พรุ่งนี้จะได้ไปโรงเรียนไหมนะ
ทุกวันของการเรียนสำคัญ อย่าปล่อยให้ลูกต้องขาดเรียน ดูแลสุขอนามัยในบ้านด้วยเดตตอลใช้เดตตอลตรงนี้ ใช้เดตตอลตรงนั้น เพื่อช่วยฆ่าเชื้อบนพื้นผิว สุขอนามัยดีช่วยลดวันเจ็บป่วย เดตตอล
เปลี่ยนมื้อกร่อย เป็นมื้ออร่อย
แล้วปล่อยจอยกับแก๊งซ่า มื้อไหนก็อร่อยถ้ามีเป๊ปซี่
จุดเริ่มต้นของการจุดประกาย คือความมุ่งมั่นที่จะเป็นพลังเพื่อคนไทย เพราะทุกการจุดประกายคือพลังที่เชื่อมต่อคนไทยกับอนาคตที่ยั่งยืนตลอดมา สี่สิบห้า ปีปตท จุดพลังชีวิตขับเคลื่อนอนาคต
แต่ละคนขอพรไม่เหมือนกัน
ขอให้ชีวิตปัวปัง
ขอสิ่งดีๆแล้ว อย่าลืมเติมสิ่งดีๆด้วยดีน่างาดำ มีค่าการต่อต้านอนุมูลอิสระสองเท่าจากสูตรเดิม ดีน่าประโยชน์ดีๆ มีให้ทุกสูตร
เนสกาแฟโกลด์เครมมากาแฟผงละเอียดสีทอง เปลี่ยนทุกช่วงเวลาให้เป็นเวลาที่พิเศษ
กว่า สามสิบ ปีที่เรา ขยายโครงข่ายรถไฟฟ้าเพื่อเชื่อมโยงการเดินทางทุกระบบ เราสร้างพื้นที่ทางเศรษฐกิจและสืบสานประวัติศาสตร์อันทรงคุณค่า เราสร้างความสุขด้วยนวัตกรรมที่ทันสมัย และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และต่อจากนี้เราจะร่วมยกระดับเมือง ด้วยโครงข่ายรถไฟฟ้าขนส่งมวลชน และนวัตกรรมเพื่ออนาคตที่ยั่งยืน รฟม เรายกระดับชีวิตเมือง
สนับสนุนโดย ยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอ้วยอันโอสถ แก้ไข้ตัวร้อนผลิตจากสมุนไพรร้อยเปอร์เซ็นต์อ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้ แว็กซี่ ผลิตภัณฑ์ดูแลเครื่องหนัง เป็นที่นิยมแพร่หลาย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ไทยเบฟ อยู่กับคุณทุกช่วงเวลา ปวดเมื่อยหลังไหล่ น้ำมันยาตรามาวิน มาวิน มาวิน
เจ็ดโมงเจ็ดนาทีค่ะคุณผู้ชมก่อนที่จะไปดูสายแข็งของกำนันนกที่หลายคนบอกว่าอืมน่าจะแข็งจริงนะเพราะไม่ว่าใครก็ตามไม่พูดอะไรออกมาให้เป็นข้อมูลที่จะทำให้กำนันนกเนี่ยดูแล้วเสื่อมเสีย
อืม
ฮะ
หรือว่าพูดอะไรไปในทางที่ยืนยันว่ากำนันนกเป็นผู้มีอิทธิพลในพื้นที่เลยแม้แต่น้อยเดี๋ยวค่อยไปติดตามสายแข็งค่ะแต่ว่าตอนนี้อยากให้มาติดตามความอ่อนโยนอีกหนึ่งมุมของสารวัตรสิวจากปากของพลขับที่เป็นคนขับรถให้แล้วก็ได้พูดถึงเหตุการณ์ในวันนั้นด้วยนะคะคุณผู้ชมโดยแชทที่พลขับต้นดาบต้นค่ะ